อะไร ออก้า นี่ป้า
อิ่มมากแม่ หนูเข้าใจฉันไหมลูก หนูเข้าใจฉันไหมลูก
ใหม่จูจูเน่ดีดีครีมดงเบกพลัสปรับสูตรใหม่เนียนไบรท์คูณสามมีขายเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้วยขวางนะคะ เด็กๆกับแม่จูนอยากกินส้มตำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้า ค่ะเราอยู่ที่ร้านครกอร่อยแล้วนะคะ ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้าร้านเนี่ยหาง่ายริมถนนที่จอดรถเลยไปอีกนิดนึงเข้าซอยไปนิดนึงเข้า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 ไปเลย แล้วก็เดินออกมา ครกอร่อยที่นี่เขาดังในเรื่องของการตำเรียกป้ามาวันนี้ป้ามาด้วยป้ามาเลยค่ะ นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันดีต่อหัวใจ
ของร้านหน้าตาดีดีเออถ้ามาครกอร่อยต้องกินอะไร
เอกลักษณ์ของเราจะอยู่ที่ปลาร้าซึ่งปลาร้าจะมีกลิ่นแรงแต่เราเนี่ยคิดค้นขึ้นมาว่าเป็นปลาร้าเฉพาะหอม
ไม่ชอบกินเออใช่เพราะว่า
ใช่ไม่ชอบกลิ่นจะทานได้
สาวๆบางคนแบบว่าไม่ชอบกินปลาร้าอะไรนู่นนี่
แล้วก็
ลองมาครกอร่อย
ปลาร้าตัวเนี้ยเป็นปลาร้าผีบอกมีตำนานคือแม่บุญธรรมเป็นคนให้สูตรนี้มาเพราะว่าแม่
พี่เอาเก้าอี้มานั่งแล้วแหละมา
มีผีเนี่ยมาให้สูตรในความฝันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษมากแม่ก็เลยให้มาทำมาหากินทางเราเนี่ยก็เลย adapt มาเป็นปลาร้าปรุงคือปรับปรุงนิดหน่อย
สำหรับคนที่อยากทานปลาร้าแต่ไม่ชอบกลิ่นปลาร้าที่มันเหม็น
ปลาร้า มาที่นี่เลย
อะไร
นี่เข้ามาเป็นห้องแอร์นะได้กลิ่นปลาร้าไหมลูกได้กลิ่นปลาร้าไหมลูกได้กลิ่นปลาร้าไหมลูกคือไม่ได้กินเลย
การใส่เส้นมะละกอของเราซึ่งเป็นเส้นมะละกอสูตรพิเศษ
ถูกได้กินอะไร
ดินของเรามาจากดาวอังคารครับ
ที่มันไม่เหมือนใครก็เพราะว่ามันจะกรอบกว่าที่อื่นแน่นอน
น้ำบวยนี่เขาก็สูตรผีบอกบวยเลยไม่ใช่บวยผสม เด็กกินไม่เป็นเปรี้ยวสดชื่นบายบายนะตื่นที่นี่มีแก๊ปสั่งออนไลน์ได้แล้วแสดงว่าชื่อเขาถึงแล้วสาวๆบ้านอยู่ไกลก็สั่งแก๊ปไปที่นี่เขาก็แยกน้ำยำเนาะ
ใช่ครับมะละกอที่นี่แช่ตู้เย็นเจ็ดวันยังกรอบ
เออ
กินกระดองได้เหรอแม่
มาอยู่นี่ ได้ปูที่เราไปจับทะเลใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
แม่หนู เฮ้ยอร่อย เหมือนกินมะม่วงเลยแต่มันเป็นเส้นมะละกอเส้นมะละกอกรอบมาก อืม อืม เฮ้ย ชื่อจูนค่ะพอมีแก๊บแล้วบับใหญ่เลย โอ้ยมันนี่มามากินปูกระตอยด้วยกันเลยมาแก๊บเขาอารมณ์ดี เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม แซลมอนสด
เยอะมาก
อันเชิญค่ะ เรียกจังเลย
น้ำมันอร่อยมากอ่ะ
หยอกหยอก ไม่ได้กินหอยดองมานานมาก อืม อืม หอยเด้งอร่อย อืม อืม
มันกรอบมากอะเสียงแม่
โอ้ค่ะ มาลองกินอยากให้มากินที่ร้านอร่อย โอ้ยอันนี้มันต้องแบบ
มันหนึบหนึบด้วย
เออ น้ำดี นี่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 
เป็นไฟเหรอแม่
ไม่ใช่ มันแก้ว ถ้ามาครกอร่อยแล้วไม่ได้สั่งเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงครกอร่อย
ไม่สำเร็จ
เนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำยำแบบเนี้ยมันข้นๆนัวๆนี่
เออ
ตำสละ อืม น้ำอร่อยมากเรากินง่ายเขาคว้านเม็ดออกให้พี่เอ้ยมาเหอะมาถ้าไม่อร่อยนะให้กระทืบบอกก้าเลยใช่ป่ะ นี่วิธีกินของเขานะใส่น้ำเข้าไปเยอะๆ อืม โอ้ย มันแบบหวานๆเปรี้ยวๆเจอน้ำเนี้ยเข้าไปอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
มากเลยอ่ะ
นี่มันแก้วนะ อืม หมูสามชั้นทอด อ่ะหก หน่อยด้วยกระเทียม กระเทียมดีอร่อยอ่ะมาเถอะน้ำจิ้มดี
ตำปูม้าสุก
โอ้ดีของเด็กเลย โอ้เนื้อเป็นเนื้อ
กูนะ
อะไร
Look at me, look at you, look at her, Africa.
อะไร ออกมา นี่ปาก ก้ามันตายแล้วนะ มากับครอบครัวมีความสุขเด็กๆกินได้ทุกเมนูเลยนะบอกเขาเลยว่าไม่พริกก็อร่อยแสดงว่าน้ำปลาร้าเขาอะถึงอยู่แล้ว
ไอดิ้ง
น้ำดีมากเลยน้ำดีทุกจานเลยอะบางที่น้ำยำมันเหมือนกันหมดเลยไง
น้ำนี้น้ำนี้ไม่เหมือนกันน้ำนี้ก็ไม่เหมือนกันน้ำนี้กับอันนี้ก็ไม่เหมือนกันเนี่ย
ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลองมาแล้วก็ลองสั่งให้หมดแล้วก็มาลองชิมชื่อร้านว่า ครกอร่อย
เส้นนิ่มมากเลยอ่ะ แล้วอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่ตำตำทั้งหลายอย่างเดียวนะเขามีแจ่วฮ้อนด้วย อันนี้ขอเป็นเมนูผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กกินแล้วเผ็ดแสบซวงมากคือเผ็ดชีส อืม
ไหนบอกปลาร้าไม่มีกลิ่นเลย
ไม่อันนี้ไม่ใช่ปลาร้า กลิ่นปากแม่
พี่อาเผ็ดเดี๋ยวอร่อยอิ่มมากเลยอ่ะอยากให้มาก็มีหมูหมูเยอะแยะเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยคือดีอ่ะเอาจริง
เมนูอร่อยอิ่มมากแม่
ๆออกกานี่ดู YouTube เยอะเนี่ย
หนูเข้าใจฉันไม่รู้หนูเข้าใจฉันไม่รู้
ออก้าที่พี่ดูคลิปพี่พี่จะเห็นว่าเด็กเนี่ยเขาไม่โกหกเขาจะกินเต็มอิ่มของเขาอร่อยจริงเผ็ดจริงด้วยใครที่ชอบสายเผ็ดมาเลยนะของเด็กเขาก็มีเด็กๆก็กินได้เยอะเลยไม่พูดเยอะให้ม้ามาพูด
อ่าร้านอยู่ที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับแล้วก็ร้านเปิดทุกวันหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับ
พิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาทานที่ร้านนะครับแล้วก็ดูผ่านช่องแม่จูนจะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ถ่ายรูปเช็คอินนะครับแถมฟรีนะครับตำปูตะกอยนะครับ
อ่า พี่พี่จ๋าแม่จูนจะไม่พูดเยอะอยากให้มากินนะอยากให้เห็นว่าที่เด็กๆกินที่แม่จูนกินมันอร่อยมากสาวๆนะคะที่อยากทานปลาร้าแต่กลัวเหม็นกลัวอะไรวันนี้เปิด
ได้ลูก
มานี
ใจมานี่เลย
่
นี่ครับลูก
เฮ้ยอร่อยจริงๆอยากแล้วเราจะรู้ว่าน้ำปลาร้าอร่อยน้ำปลาร้าที่ไม่มีกลิ่นมันมีจริงฝากครกอร่อยไว้ด้วยนะคะถ้าใครชอบ อี พี นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้าอยากให้แม่จูนนะคะพาน้องๆไปร้านไหนนะคะก็คอมเมนต์มาใต้ อี พี นี้แล้วอย่าลืมนะที่พี่เขาบอกนะใครมาบอกว่าดูจาก ple nakorn Channel รับไปเลยส่วนลด
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะที่ให้
อืม
ใช่ครับขอบคุณนะครับ
พวกเรามาทานนะคะขอบคุณ
สิบเปอร์เซ็นต์นี้ให้เรื่อยๆเลยป่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ให้ให้ให้ยัง
เรื่อยๆเลยครับ
โอ้โห
ให้เรื่อยๆ
อ๋อ
ตลอดชีวิตแล้วนะ
เขาบอกว่าดูจากช่องพี่เปิ้ลนะครับ
มาเลย เปิ้ลเออ มาทุกวันก็ได้ก็อยากกินก็ ple nakorn นะก็มาเขาไม่ได้ตรวจอะไรเลยมาทุกวัน สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันไปเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว